มาดูวิธีการล้างรากนะครับ กล้วยเวลาที่เราจะเปลี่ยนกระถางหรือว่าเปลี่ยนเข่งนะครับ อันเนี้ย ตามที่พวกเราเคยทำกันเนี่ยบางท่านก็อาจจะแค่เอา กล้วยออกจากกระถางนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ กระถางที่มันใหญ่กว่า หรือว่าเอาไปใส่เข่งที่มันใหญ่กว่า แต่ว่าของพวกเราเนี่ย เราก็จะใช้วิธีแบบนี้ครับ คือล้างให้สะอาดเลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ เหี่ยวเฉาแล้วก็ตายนะครับ ซึ่ง วิธีการ ล้างรากแบบนี้ แล้วก็เอาไปลงที่ใหม่เนี่ย กล้วยจะเฉาอยู่ประมาณหนึ่งหรือสองวันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ทำให้เขาเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาที่เราล้างเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งสกปรกที่เกาะตามรากของเขานะครับ ตอนที่ เราล้างเนี่ยก็ อย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะล้างล้างให้สะอาดนะครับ ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
ใส่ ใส่หรือยังครับ ใส่ดิน
แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องต้องล้างน้ำสะอาดนิดนึงนะครับ
ล้าง
คือ
ล้างต่อให้สะอาด
ล้างต่อให้สะอาดเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ อย่างนี้นะฮะ นี่ คือพยายามล้างให้ เกลี้ยงที่สุดเท่าที่จะเกลี้ยงได้นะครับ เพราะรากของเขาเนี่ย ถ้าเราไปเจอดินใหม่เนี่ยเขาจะได้เดินเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็ ไม่ต้องกลัวความช้ำนะฮะอ่า อย่างนี้ก็ได้แล้วนะฮะ นี่คือลักษณะของ รากนะที่เรา ล้างนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะเปลี่ยนกระถางว่าวิธีการของเราเป็นยังไงนะครับ ข้างล่างเนี่ย ผมก็จะใช้กาบมะพร้าวสับ ซึ่งผมแช่ไว้ประมาณเกือบสองเดือนนะฮะ เวลาที่เราจะใช้เราก็ผึ่งแดดไว้ให้แห้ง เสร็จแล้วก็ รองที่ ใต้ ใต้เข่งอันนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ดินดินปลูกทั่วไปเนี่ยรองพื้นก่อนนะ ให้มันสูงขึ้นมานะครับ พอสูงขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา ก็ ทำลักษณะแบบนี้ครับว่า ชั้นชั้นที่สองนะไอ้ชั้นที่สามนะนะชั้นแรกก็จะเป็นกาบมะพร้าว ชั้นสองก็จะเป็นดินนะ ชั้นสามก็จะเป็น วัสดุปลูกที่เราปรุงเองนะครับ เห็นไหมฮะ ดูนะครับ ผมก็จะใช้ ดินเนี่ยพูนตรงกลาง เนี่ย ใช้ดินนี่พูนตรงกลางเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆวางรากของเขานะครับ คลี่รากนะ ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยซึ่งเราของสูงเนี่ยเราก็จะได้แล้วใช่ไหมฮะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ รากของเขาที่เราล้างให้สะอาดเนี่ยเขาเขาจะมีแบบนี้นะเขาตั้งไว้ นะเราก็กะว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยนะครับ ต่อจากนั้นแล้วนะเราก็ ใช้วัสดุปลูกของเรานะครับ ก็ เทลงไปถมลงไปนะถมรากเลยนะครับ ถมไปรอบๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่า รากของเขาเนี่ยจะมีปัญหาไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ต้นแรก ที่เราทำไป ต้นนั้นก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันรากก็ ทะลุเข่งออกมา ก็กดลงไปเลยนะครับ ใช้มือจับ นี่นะครับกดด้านข้างให้แน่นก่อนเสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่า เขาก็ยัง โคลงเคลงอยู่ พอเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นที่จะใส่ดินนะครับดิน ที่เรา รองพื้นเป็นชั้นที่สองนะครับก็เอาดินพวกนี้นะครับ ก็ นะฮะ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ จัดดูว่าให้ตรงหรือยังถ้ายังไม่ตรงเราก็กด นี่ฮะปึ๊บ นี่ครับพอประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่ดิน นิดนึงนะฮะ ตรงนี้อ่ะก็
ดูจากชั้นดินนี่จะมี สามชั้นถูกไหมครับเนี่ย
ใช่ครับชั้นล่างเลยชั้นล่างสุดนี่ก็จะเป็นตัวกาบมะพร้าวสับนะฮะแช่ไว้
มีสามสีนะครับดู
ครับผมเนี่ยจะมีสามสีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นดินที่เราปรุงปลูก
ชั้น
เสร็จแล้วก็จะเป็นอ่าดินที่เราเอาไว้ที่ รองพื้นใช้แบบนี้ สอดเข้ามานะครับ เอาด้านนี้ด้านนี้ดีกว่า สอดบังคับไว้นะครับไม่ให้เขาล้มนะฮะ อันนี้คือหนึ่งด้านนะครับ กันไม่ให้เขาล้มนะครับ
ใช้อะไรนะ
เราใช้ cable tie
สายสาย cable tie ช่วยช่วยรัด
ใส่ cable tie เราไปก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือถ้ารัดสองฝั่งเนี่ยมันเหมือนกับว่า
จริงก็ต้องรัดสองฝั่งใช่ไหมครับ
เวลาที่เขาจะโตขึ้นเนี่ยใบตรงนี้
ให้ให้เขาอิงฝั่งเดียว
ใช่ให้ยิงฝั่งเดียวก่อน
แล้วเราก็วางในด้านเอ่อ เหนือลมเอา
ใช่ใช่ครับก็ถ้าลมมาทางฝั่งนี้แล้วก็
ให้อิน ครับ
บังไว้อย่างนี้การรดน้ำก็รดรอบๆรดรอบๆอย่างนี้ช้าๆนิดนึง ก็รดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตอนที่เรารดให้ชุ่มทีเดียวเนี่ย พรุ่งนี้เขาจะไม่เขาจะไม่เฉาเพราะว่ารากของเขาเนี่ยเดินแล้ว นะครับแล้วก็เจอกับน้ำที่เราลดลงไป นี่เรียบร้อย ครับเลยทำให้สวยหน่อยอ่ะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการย้าย กล้วยมาใส่เข่งนะครับ ก็เรียบร้อยครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ทั้งคืน ก็เป็นการอนุบาลหรือว่าพัก หนึ่งคืนพรุ่งนี้ก็ค่อยไล่แดดไปเรื่อยนะ ขอบคุณมากนะครับ
ฝากติดตามช่องผลไม้ด้วยนะครับวันนี้ก็
อ่า
สวัสดีครับ
ครับขอบ